หนุ่มสุรินทร์ครับหนุ่มสุรินทร์วันนี้ได้เหงื่อครับเสียเหงื่อ <laughs> การเล่นกีฬาวันนี้เข้าเวทครับ หนุ่มสุรินทร์ของเราเราจะพาไปดูเหงื่อครับอของจริงนะครับไม่ใช่ของเล่น สำหรับคนไม่มีแขน ลู่วิ่งเต็มทุกลู่เลยครับ มาดู นี่ครับเหงื่อครับเหงื่อดูเหงื่อครับ ถอด ถอดทั้งเหล็ก ถอดสายครับสายวัด ขึ้นหัวใจนี่ครับ เหงื่อล้วนๆนะครับนี่ครับ เหงื่อนะครับ <laughs> คนทำคนทำความสะอาดบ่นเลยเนี่ยเครื่องนี้ ไม่มีแขนครับคนไม่มีแขนก็สะบัดหน้าครับเหงื่อเต็มหน้าเหงื่อเต็มหน้านี่เหงื่อเต็มหน้า เหงื่อเปียกเปียกเต็มตัวเลยครับ เหงื่อนะครับ คนมีแขนก็มีเช็ดได้ก็ไม่ ไม่สกปรกนะครับคนมีแขนนะสำหรับคนไม่มีมือก็งี้ครับสภาพ เหงื่อครับก็สะบัดหน้าเอาครับ ไม่มีคนไม่มีคนเช็ดเหงื่อให้ครับ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศนี้ก็เสร็จแล้วครับเสร็จพอดี เสร็จ ดูเสื้อ เปียกครับเปียก เปียก นี่ก็จะยืดครับทีนี้ก็จะยืด นี่ครับอย่างนี้ มันมีแขนเสียเสียก็เปียกหมดเปียกหมดครับเสียเสียก็เปียกหมด <laughs> มันซับเหงื่อได้แล้วก็มันก็ไหลออกมาทีนี้ก็สะบัดหน้าเอา เหงื่อก็จะร่วงออกนะครับไม่ว่ากันครับ <laughs> สำหรับคนไม่มีแขนก็เลอะเลอะหน่อยครับเลอะเลอะเครื่องครับเลอะเครื่องหน่อย ก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ก็เสร็จพอดีสำหรับ คนไม่มีขาก็จะปั่นครับ ก็จะปั่นจักรยานมือปั่นครับคนมีขาก็ไปวิ่งครับ นี่ครับพิการขาก็จะปั่น นี่น้องทีน้องที ใหญ่สุดครับ ใหญ่สุดในทีมตัวใหญ่ครับไม่ใช่ขาใหญ่นะตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่สุดในทีม <laughs> ทีทีเทพ นะครับคนไม่มีไม่มีขานะครับวิ่งไม่ได้ก็จะมาปั่นอย่างนี้ นี่วอร์มนะครับยืดแล้วนะครับไม่ไม่ใช่ sprint นะครับดูเหงื่อนะครับ ไม่ได้มาถ่ายตอน sprint ให้ดูนี่ตอน cool down แล้วนะครับเนี่ยยืดแล้ว cool down ยืดแล้วไป นะครับ cool down cool down ยืด sprint sprint เสร็จแล้วครับ ได้เหงื่อทุกคนครับวันนี้ จับพันเล็ดขึ้นหัวใจครับ เหงื่อไหลอย่างนี้ก็เหงื่อก็ไหลไม่หยุดเลยครับตอนนี้ เหงื่อตกเลยครับ เหงื่อได้เหงื่อกันทุกคน ว่า สำหรับคนไม่มีแขนไม่มีขาก็จะ จัดจัดให้ออกกำลังออกกำลังต่างๆแตกต่างกันไปครับแต่ละเครื่องนะครับ สภาพร่างกายแบบไหนคนมีขาก็จะวิ่งครับ ลูกวิ่งสองสี่หกหกลูกก็เต็มเลยครับเต็ม เต็มก็มาปั่นจากจักรยาน นี่ครับ แล้วก็จะยืดแล้วทีนี้ ครับ นักกีฬาทีมชาติ พาราลิมปิกซอยอ <laughs> สมยศดาวติ๊กต็อก <laughs> อ่ะนี่ก็คุณดาวเสร็จแล้วก็มายืดครับตอนนี้ก็ยืนเอาแอร์หน่อยครับอ่า สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดแอร์แปดตัวเหงื่อยังขนาดนี้คิดดูครับ <laughs> แอร์ในห้องยิมแปดตัวยังยังยังเหงื่อออกเหงื่อโชกขนาดนี้ เปียกขนาดนี้ ไม่มีที่แห้งเลยครับเสื้อ เสื้อไม่มีที่ที่ว่างครับแห้งที่ว่าง <laughs> ที่แห้งเลยครับเปียกหมดเลย ก็สำหรับให้ดู การซ้อมนักกีฬาบางบางคนไม่เคยเห็นนะครับให้ ใครมีบุตรหลานเป็นนักเป็นคนพิการก็อยากให้แชร์ให้ดูครับ แชร์ให้ดู เป็นกำลังใจให้คนพิการบางคน เป็นพิการอายขี้อายครับกักตัวเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านนะครับไม่ออกมาโลกภายนอกครับก็ ให้เอาเอาให้ดูให้ดูครับให้ดูเป็นตัวอย่างครับนักกีฬาไม่ต้องอายครับ ช่าง ชื่อเสียงช่างอาชีพได้ครับ มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองครับมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ได้ด้วยครับนักกีฬาคนพิการเนี่ยบางคนนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เลี้ยงลูกคนปกติด้วยครับคนปกติเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ได้ครับคนพิการนะนักกีฬาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ครับ <laughs> ซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเองเนี่ยอย่างหนุ่มสุรินทร์นี่ขับรถได้ครับเนี่ยเราจะให้ดูตอนขับรถขับยังไง <laughs> มีรถยนต์เป็นของตัวเองครับมีใบขับขี่ด้วยนะครับเนี่ยอย่างหนุ่มสุรินทร์ของเราเนี่ย มีรถ ขับรถไปกรุงเทพด้วยครับเนี่ยกรุงเทพไปกรุงเทพสบายเลยครับ ตลอดกรุงเทพสบายเลย หนุ่มสุรินทร์ อ้าวนี่อิดคนหล่อสุดหล่อของเราสุดหล่อประจำทีม <laughs> เดี๋ยวจะให้ให้ให้ดูหนุ่มสุรินทร์ขับรถนะขับยังไง <laughs> มีเขียนมีใบขับขี่แล้วครับต่อใบขับขี่เพิ่งไปต่อมาเดือนก่อนนะครับใบขับขี่หมดอายุ ก็ไปต่อมาเรียบร้อย <laughs> ขับรถได้ไงในกรุงเทพด้วยนะครับขับกรุงเทพสบายเลยเก็บตัวในกรุงเทพก็ขับรถมีบ้านเอื้ออาทรซื้อไว้ ห้องหนึ่งในกรุงเทพครับแกเนี่ยคลองสามครับอยู่คลองสามรังสิตคลองสามมีบ้าน ห้องบ้านเอื้ออาทรเคยเคยไปนอนอยู่กับแกครั้งหนึ่งอยู่ <laughs> มีเงินซื้อ รถซื้อบ้านซื้อบ้านเอื้ออาทรนะ อยู่รังสิตคลองสาม คนอยู่แถวนั้นน่าจะรู้จักนะครับหนุ่มสุรินทร์ <laughs> กด อ่าชื่อกด ครับ นี่ครับถอด heart rate ครับ heart rate ถอดสายวัดคลื่นหัวใจ นี่ครับจะมีตัววัดคลื่นหัวใจครับ คนไหนไม่ได้ก็จะมาเร่งครับโค้ชก็จะมาเร่งให้ให้ถึงให้ถึงขีดครับให้ถึงขีดคือออกแรงให้ถึงขีดครับ เราจะมาเร่งให้ถึงขึ้นให้ถึงครับ <laughs> คนเล่นเบาไม่ได้ครับเดี๋ยวจะรู้เลยครับจะมี ขึ้นในจอเลยครับคนไหนเล่นเบา มันจะฟ้องในจอครับมันจะขึ้นสีเขียวสีฟ้าไม่ขึ้นสีแดงคือไม่ไม่เหนื่อยไม่ไม่ออกแรงครับก็จะมาเร่งให้ออกแรงให้ขึ้นแดงครับ ให้ขึ้นสีแดงให้ขึ้นสีแดงกันทุกคนนะครับ <laughs> สิบเซต สิบเซตเขาจะดูแต่ละเซต ตรวจดูแต่ละเซตแต่ละเซต ใครไม่แดงก็จะมาบอกกระตุ้นให้ขึ้นให้เร่งให้เร่ง speed ขึ้นสีแดงสมัยใหม่ครับนักกีฬาพัฒนาสมัยก่อนจะไม่มีครับตั้งแต่สิบปีก่อนที่ผม ติดทีมชาติสิบปีก่อนนั้นไม่มีครับไม่มีแบบนี้ครับไม่มีตัววัด heart rate วัดคลื่นหัวใจ เหนื่อยไม่เหนื่อยจับชีพจรนะครับ จับ เต้นการเต้นของชีพจรเราครับสมัยก่อนนะครับสมัยนี้ไม่ต้องจับแล้วครับนั่งดู โค้ชนั่งดูอยู่ที่จอก็รู้เลย ใครเหนื่อยไม่เหนื่อยใครออกแรงไม่ออกแรงครับ <laughs> สมัยใหม่นะครับ <laughs> ครับก็จะเดินทางวันที่ยี่สิบหกครับยี่สิบหกกรกฎาคมนี้ เดินทาง ไปอินโดนีเซีย ก็ ดูครับผมก็อายุเยอะที่สุดก็ว่าได้ครับในทีมนี่ <laughs> มา ร่วมฝึกซ้อมกับ น้องๆบางคนก็ รุ่นหลานเลยครับบางคน <laughs> รุ่นหลานรุ่นลูกก็ได้ว่าครับ <laughs> ลูกลูกเพื่อนบางคนอายุอายุเยอะเยอะกว่าอีก นักกีฬาบางคนอยู่นี่ รุ่นลูกรุ่นหลานก็ว่าได้ครับ ผมก็สี่สิบหกแล้วใช่ไหมคิดดูครับสี่สิบหกยังเล่นกีฬาอยู่ สภาพร่างกายต้องพร้อมนะครับสี่สิบหกแต่จะ เหนื่อยครับจะเหนื่อยเหนื่อยเร็วเร็วกว่า เร็วกว่าวัยรุ่นครับเหนื่อยเหนื่อยเร็วกว่าคนอายุน้อยครับก็จะปวดแล้วก็อีกอย่างนึงอย่าปวดครับปวดตามข้อปวดตามกระดูกครับ ไขข้อไปดีครับคนแก่ครับธรรมดาครับเป็นธรรมชาติครับ อย่างนักมวยเขาก็ สามสิบก็แขนนมหมดแล้วสามสิบใช่ไหมครับต่อยไม่ได้แล้ว <laughs> สามสิบไม่มีนักมวยต่อยสี่สิบปียังต่อยอยู่ไม่มีครับ โดนเด็ก ต่อยร่วงหมดแล้วครับ <laughs> นี่ผมสี่สิบหกแล้วสี่สิบหกแล้วมาเล่นกีฬาอยู่ครับคัดตัวติดยัง ทำงานทำงานหนักฟิตฟิตซ้อมอยู่ประจำครับอ่า ก็ให้ดูคร่าวๆเป็นพิธีนะครับอ่า ตอนนี้เข้าห้องเวท เข้าว่ายน้ำก็ลงให้ดูแล้วตอนว่ายน้ำแต่ไม่ได้ลงเต็มนะครับไม่ลงเต็มแล้วจะลงเต็มๆให้ดูว่ายน้ำคนไม่มีแขนไม่มีขา ก็เคยลงไว้ให้แล้วก็ไม่มีแขนไม่มีขาว่ายน้ำ หนุ่มสุรินทร์ไม่มีไม่มีแขน ปุ้ยไม่มีขางี้เขาลงให้ดูแล้วว่ายกันยังไงครับนี่ครับอยากให้ดูให้ ใครที่มีบุตรหลานบุตรหลานเป็นคนพิการนะครับแชร์แชร์ให้ดู นะครับ คนพิการจะอายครับยิ่งยิ่งอุปสบอุปเหตุอุบัติเหตุใหม่ๆครับจะอายครับจะเก็บตัวแต่อยู่ในบ้านครับผมเคยเป็นนะครับ ไม่ไม่กล้า สู้หน้าต่อสังคมต่อโลกภายนอกครับขี้อายครับอย่างนี้เก็บตัวไม่เอาอะไรไม่ทำอะไรเลยครับ ให้เขามาดูเวลามีกีฬาแห่งชาติอย่างนี้แต่ละจังหวัดครับให้เขามาดูครับ เขาจะเป็นแรงบันดาลใจเขากระตุ้นไม่ไม่ขี้อายออกมา ทำงานสู่โลกภายนอกมีเยอะครับนายคือบางคนไม่มี ไม่มีแขนไม่มีขาเลยบางคนเขายังอยู่ได้ครับ เหมือนกับคนปกติครับมีแขนมีขาครบสามสิบสองยังฆ่าตัวตายผมผมว่ามันเอาอะไรคิดผมก็ยังว่าอยู่ครับมาดูคนเขาไม่มีแขนไม่ขาเขายังสู้ชีวิตอยู่ได้ไม่ฆ่าตัวตาย ไม่คิดสั้นไม่คิดสั้นนะครับ คนมีแขนมีขาครบสามสิบสองคิดสั้นผมคิดยังไงไม่ว่าอยู่มันคิดยังไงของมัน <laughs> คิดสั้นได้ มันท้อถอยท้อย่อท้อต่อชีวิตได้ไงแขนแขนครบขาครบนะครับมาดูคนไม่มีแขนไม่ขาเขายัง อุตส่าห์สู้ชีวิต ไม่คิดสั้นไม่ทำร้ายตัวเองครับ แถมมีประโยชน์ครับอย่างนี้มีชื่อเสียง รับใช้ชาตินะครับเนี่ยทำกับทหารนะครับอย่างกับทหารเลยรับใช้ชาติ รับใช้ชาติ สร้างสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับ ก็ฝากไว้เป็นคร่าวๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม